คุณฟ้าเขียนอะไรให้ผมหน่อยได้ไหมครับ มันแปลว่าอะไรครับ
ถ้าวันหนึ่งคุณต้นมีศรัทธามากพอ คุณต้นก็จะเข้าใจค่ะ
ที่นี่หนุ่มๆสาวๆย้ายออกไปเยอะ หรืออยู่แต่คนแก่ๆมีคุณนี่แหละที่ย้ายเข้ามา
สำนักงานใหญ่ส่งผมมาวางระบบใหม่ที่นี่ครับ
แล้วไม่กลัวหรือยังไง
พ่อคะ พ่อเป็นยังไงบ้างเฟิร์นคิดถึงพ่อจังเลย
ต่อจากนี้เนี่ย เราจะดูแลเฟิร์นเอง เราสัญญา
ถ้าทุกอย่างเข้าที่เข้าทาง คุณต้นก็จะย้ายกลับไปอยู่กรุงเทพใช่ไหม
ก็คงอย่างนั้นนะครับ ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนใจผมก่อน
ถ้าเกิดว่าได้เข้าชิงกับกอเซงจริงๆอ่ะ มั่นใจขนาดไหนหรอ
ยังไงกอเซงก็เหนือกว่า ยอมรับนะ แต่ไม่ยอมแพ้
มัวแต่ไปบ้าบอกับกีฬาไร้ค่าแบบนั้นไปทำไม หาสิ่งดีๆให้แกกลับไม่เอา
แล้วลิเกฮูลูของป้ามันดีนักเหรอ
แล้วมึงว่าไงวะ มึงจะเลิกเล่นงั้นเหรอ
ผมชอบที่นี่นะ ชอบบรรยากาศที่นี่ ชอบผู้คนที่นี่ ผมชอบที่ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้
กูชอบเฟิร์น
แล้วชอบผู้ชายแบบไหน
ก็คนที่
ผมมีลูกสาวอยู่คนเดียว ไม่อยากเห็นแกเสียใจ
หนูว่าป๊าแค่ไม่ชอบหน้าคุณต้นเขามากกว่า
นี่ฟาติมะทิ้งป้าเพราะเรื่องผู้ชายคนนี้เหรอ
ทำไมป๊าไม่ย้ายออกไปสักที ที่นี่มันอันตราย ใครๆเขาก็ย้ายออกกันไปหมดแล้วอะ
ป้าเกิดที่นี่ ป้าก็ขอตายที่นี่
บางอย่างเนี่ยถ้าไม่รีบพูดอาจจะเสียใจได้
มึงรู้สึกไงกับเฟิร์น มึงก็พูดมาดิวะ